เย็นของวันรุ่งขึ้น ผมขับรถกลับมาบ้านอาจารย์ ด้วยความเสียใจปนความสับสน ผมพยายามตั้งคำถามและหาคำตอบไปในเวลาเดียวกัน ซึ่งคิดไม่ออกจริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ สิ่งที่ผมพบเจอมันคืออะไรกัน บอกตามตรง แม้จะตั้งคำถาม ก็ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะตั้งคำถามแบบไหน ทำไมอาจารย์ถึงเป็นแบบนี้ มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ผมยังคงปล่อยน้ำตาให้ไหลไปเรื่อยๆ และคงเป็นเพราะความเคยชินในเส้นทาง โดยไม่ต้องคิดว่าจะเลี้ยวตรงไหนจะเข้าซอยอะไร มาสำนึกกับปัจจุบันขณะอีกครั้ง ผมก็กลับมาถึงบ้านของอาจารย์ ภายในบ้านไม่มีใคร มันดูเงียบสงัด ผมมองทุกอย่างไปโดยรอบ ความรู้สึกนึกคิดถึงอาจารย์ปรากฏอยู่ทุกมุมต่างๆ ภาพถ่ายโบราณสถานที่ติดอยู่ตามผนังเกือบจะทุกมุมของบ้าน สะท้อนเรื่องราวในวันวาน วันที่ผมและอาจารย์ร่วมเดินทางกันเพื่อไปเก็บภาพมาประกอบเรื่องราวในการบรรยาย อาจารย์คือนักวิชาการอิสระ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดี ท่านอุทิศตนเพื่อถ่ายทอดความรู้ในสิ่งที่ท่านมีให้กับสถาบันต่างๆ ทั้งในส่วนของอุดมศึกษา รวมถึงหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน และผมเองคือผู้ช่วยของท่าน ท่านบรรยายสิ่งที่อยู่ในประวัติศาสตร์ได้ดี แต่ในขณะนี้ผมอยากให้วิทยาศาสตร์ให้คำตอบกับผมหน่อยว่า เกิดอะไรขึ้นกับอาจารย์ของผม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้คืออะไร และทำไมหลวงพ่อถึงพูดเช่นนั้น คำพูดที่ผมไม่รู้จะหาแง่มุมไหนมาอธิบาย คิดแล้วก็ยังคงให้สับสนปนความเสียใจที่ยังคงไม่จางหาย เพราะสิ่งต่างๆเกิดขึ้นเร็วจนตั้งตัวไม่ทัน ความคิดในบางเรื่องทำให้ผมหยิบของบางอย่างออกจากกระเป๋าเสื้อตนเอง มันเป็นของของอาจารย์ที่ถูกส่งมอบโดยหลวงพ่อ โยมเก็บเอาไว้ให้ดีนะ สิ่งที่อาจารย์ของโยมเหลือไว้มีเพียงแค่นี้ ซึ่งเป็นของที่ไม่เคยอยู่ห่างตัวของอาจารย์โยมเลย ในเวลานั้นผมเห็นหลวงพ่อหลั่งน้ำตาในทุกคำพูด โยมเขารอหลวงพ่อมานานแล้ว หากไม่เป็นวันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะต้องรออีกนานเท่าไหร่ ผมไม่เข้าใจจริงๆครับหลวงพ่อ ผมเองก็ร้องไห้ไม่ต่างกับหลวงพ่อเช่นกัน หลวงพ่อหลับตาลง แต่น้ำตายังคงไหลออกมาเรื่อยๆ เห็นอาจารย์ของโยมบอกกับหลวงพ่อว่า ฝากทุกอย่างเอาไว้กับโยมแล้ว หลวงพ่อคิดว่าสิ่งที่เขาฝากเอาไว้ คงเป็นคำตอบสำหรับโยมได้ดี ผมนึกทบทวนถึงสิ่งที่หลวงพ่อพูด ก่อนจะแบมือดูสิ่งที่อาจารย์ของผมฝากเอาไว้ เหรียญทั้งสามผมเคยเห็นอาจารย์ใส่ อีกทั้งท่านยังบอกด้วยว่าคือเหรียญอะไร ได้มาอย่างไร เหรียญทองคำเนื้อบริสุทธิ์ เป็นเหรียญของพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ 5 ตรงกลางเป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อเอง ซึ่งจัดทำขึ้นในวาระพิเศษเป็นเหรียญทองคำเช่นกัน ท่านเคยบอกว่าเฉพาะที่เป็นทองคำมีอยู่เพียง3องค์เท่านั้น เหรียญสุดท้ายเป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์ ซึ่งทุกครั้งที่อาจารย์หยิบเหรียญนี้ขึ้นมาดูทีไร ก็เห็นหลั่งน้ำตาทุกครั้งไป เป็นเหรียญส่งเสด็จในหลวงรัชกาลที่ 9 แม้โลกจะเปลี่ยนไปอย่างไร แต่ความรักที่อาจารย์มีต่อพระองค์ไม่มีวันแปรเปลี่ยน ความทรงจำในคำพูดของอาจารย์สะท้อนขึ้นในหัวใจ ในเวลานั้นผมพาตัวเองมาหยุดอยู่หน้าโต๊ะทำงานของอาจารย์ บนโต๊ะมีรหัสเปิดเครื่องคอมเขียนใส่กระดาษวางอยู่ ทุกอย่างอยู่ในนี้ ผมหยิบแฟลชไดรฟ์จากกระเป๋าเสื้อขึ้นอีกครั้ง ต้องรู้ให้ได้มันเกิดอะไรขึ้น